สวัสดีครับ วันนี้ Property Hub Plus จะพาคุณไปชมสำรวจที่ดินและรีสอร์ทแปลงสวย ที่มองเห็นวิวเขาใหญ่สุดงดงาม จินตนาการถึงเช้าวันใหม่ ท่ามกลางสายลมเย็น และธรรมชาติสีเขียว ทิวเขาใหญ่ทอดยาวเป็นฉากหลัง นี่ไม่ใช่แค่บ้านพัก แต่คือโอกาสลงทุนสร้างรายได้ Passive Income ด้วยการปรับรีโนเวทเป็นบ้านมินิมอลโมเดิร์น Tiny House หรือ A-Frame ในราคาที่ประหยัดสวยงาม และดูแลรักษาง่ายเข้ากับบรรยากาศรีสอร์ทวิวเขาใหญ่แห่งนี้ ที่ดินผืนนี้ตั้งอยู่ในอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี บนเนินเขามองเห็นวิวเขาใหญ่สุดงดงาม รายล้อมด้วยธรรมชาติสีเขียว เมฆหมอกยามเช้า สงบสดชื่น เป็นชุมชนรีสอร์ทที่มีบ้านพักตากอากาศ และรีสอร์ทหลายแห่งทำให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวได้ง่าย และเป็นทำเลที่นักลงทุนมองหา บนที่ดิน 1 ไร่เศษมีบ้านพักตากอากาศ 6 หลัง พร้อมห้องจัดเลี้ยง ห้องประชุม และสัมมนา รีสอร์ทมีอายุประมาณ 10 ปีเศษ บางส่วนอาจต้องรีโนเวทหรือปรับสร้างใหม่แบบมินิมอลโมเดิร์น Tiny House เพื่อให้ทันสมัย และตอบโจทย์นักท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ รีสอร์ทเดิมเป็นไม้เนื้อดีที่มีค่าและราคา เช่น ไม้มะค่า ไม้แดง ไม้สัก และไม้พะยูง สามารถนำกลับมาใช้ใหม่อย่างคุ้มค่า ระบบน้ำทันสมัย มีระบบกรองสะอาด ภายในสามารถติดตั้งไฟฟ้าพลังงานสะอาด โซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดพลังงาน รีสอร์ทยังติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกมุม เพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าพัก นักลงทุนหลายคนกังวลเรื่องเอกสารสิทธิ์ แต่คุณสามารถมั่นใจได้ที่ดินผืนนี้พิสูจน์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว และกำลังรอการออกโฉนดนส3กพร้อมโอนชื่อผู้ซื้อทันที รีสอร์ทมีใบอนุญาตโรงแรมทำให้คุณสามารถเปิดดำเนินธุรกิจรีสอร์ทได้ถูกต้องตั้งแต่วันแรกที่ซื้อไม่ต้องจดใหม่ เพราะมีค่าใช้จ่ายสูง ลองสมมุติคุณรีโนเวทสร้างบ้านมินิมอล Tiny House จำนวน 5 หลัง ราคาห้องพักต่อคืน 2,500 ถึง 3,000 บาท อัตราการเข้าพักเฉลี่ย 10% ต่อปี รายได้ต่อปีประมาณ 2.7 ล้านบาท คืนทุนได้ใน 3-4 ปี หลังจากนั้นรายได้จะกลายเป็น Passive Income ต่อเนื่องทุกปี และคุณสามารถขยายโครงการเพิ่ม หรือสิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าได้ต่อเนื่อง รีสอร์ทบ้าน Tiny House บนที่ดินผืนนี้ ไม่ใช่แค่บ้านพัก แต่เป็นเครื่องมือสร้าง Passive Income ทำเลสวยเข้าถึงง่าย รายล้อมด้วยชุมชนรีสอร์ทมีความต้องการสูงจากนักท่องเที่ยว พร้อมใบอนุญาตถูกต้อง และกล้องวงจรปิดทุกมุมเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า นี่คือโอกาสทองที่นักลงทุนไม่ควรพลาด หากคุณสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ดินและรีสอร์ทแปลงนี้สามารถคลิกที่เพิ่มเติมใต้คลิปนี้ เรามีข้อมูลครบถ้วนให้คุณแล้ว ลงทุนวันนี้ปรับรีโนเวทเป็นบ้านมินิมอลโมเดิร์น Tiny House ในบรรยากาศรีสอร์ทวิวเขาใหญ่ สวยงามประหยัดและดูแลรักษาง่าย นี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรพลาดกับ Property Hub Plus